สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะก็มาพอกับแอสสวิตรีพารวยนะคะมาอยู่ด้วยกันที่ช่องสวิตรีพารวยนะคะ กับชุดของลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีเรามาสรุปงวดที่แล้วพี่น้องลาวสามัคคีงวดที่แล้วเข้าที่เด่น4เด้อพี่น้องเนาะเข้าที่เด่น4นะคะเข้าที่เด่น4แล้วก็เข้าที่ ตัวกลับนะคะพี่น้องเข้าที่46นะคะเข้าตัวกลับของเรา46นะคะพี่น้องนะคะลาวสามัคคีนะคะ10งวดซ้อนนะคะ10งวดซ้อน10งวดซ้อนนะคะยังไม่หลุดนะคะ10งวดซ้อนยังไม่หลุดนะคะ ต่อไปก็ลาวกาชาดพี่น้องจ้านะคะลาวกาชาดลาวกาชาดงวดที่แล้วพี่น้องปังมากค่ะ นะคะงวดที่แล้วปังมากเข้าที่นะคะเข้าที่เด่น9พี่น้องเข้าที่เด่น9เข้า39ตรงๆเลยพี่น้องจ๋า นะคะเข้า39ตรงๆเลยนะคะ39ล่างตรงๆเลยนะคะอันนี้ก็เข้า46ในชุดตัวกลับนะคะของเราสามัคคีส่วนกาชาดกับเขาตรงๆเลยพี่น้องจ๋าปังมากค่ะ นะคะงวดของวันที่9นะคะงวดของวันที่9นะคะปังมากปังทั้งสองลาวเลยนะคะมาต่อกันงวดวันที่10พี่น้องจ้ะมาต่อกันในงวดของวันที่10เนาะ งวดของวันที่10นะคะลาวสามัคคีพี่น้องจ๋าลาวสามัคคี ได้เด่นนะคะแอดได้เด่นนะคะเด่น8เด่น7นะคะเด่น8เด่น7นะคะ จับคู่ให้พี่น้องนะคะจับคู่ให้นะคะ ให้ที่58 68 78 98นะคะจับคู่ให้พี่น้องนะคะ58 68 78 98นะคะ สำหรับหลัก7ก็จะเป็น27นะคะ27 57 67 27 57 67แล้วก็77นะคะ58 68 78 98นะคะ58 68 78 98นะคะ27 57 67 77นะคะพี่น้องนะคะสำหรับตัวกันสำหรับตัวกันเด้อพี่น้องจ๋านะคะแอดฝนให้ตัวกันไปด้วยเนาะ ให้ตัวกันไปด้วยงวดนี้นะคะเพราะว่ามันงามพี่น้องจ๋าเลขมันสวยนะคะเลขมันสวยสาวฝนให้ที่ 97นะคะ97แล้วก็28สำหรับตัวกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวกันงวดนี้นะคะตัวกันงวดนี้นะคะ ทั้งหมดก็ ทั้งหมดนะทั้งหมดก็8คู่10คู่กับตัวกันพี่น้องจ้านะคะลองดูเนาะพี่น้องเนาะ ลองดูนะคะถ้า ชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับลาวสามัคคีงวดวันที่10เดือน ธันวา65นะคะวันที่10ธันวา65นะคะถ้าชอบนะคะถ้าชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องสำหรับลาว กาชาด นะคะสำหรับลาวกาชาดเด่นนะคะเด่น6 5นะคะเด่น6เด่น5นะคะ จับคู่ให้ก็7 6 8 6 9 6 5 6 0 5 7 5 8 5 9 5นะคะ สำหรับลาวกาชาดนะคะพี่น้องสำหรับลาวกาชาดนะคะก็7 6 8 6 9 6 5 6นะคะพี่น้องจ้านะคะแล้วก็05 75 85 95นะคะ สำหรับ ตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็จะมี2ตัวก็คือ6กับ5นะพี่น้องเนาะแล้วก็จับคู่ให้ก็จะประมาณนี้สำหรับ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดฝนจับให้นะคะก็เอาไปวิ่งเอาไปลูดเอานะคะเอา6เอา5ไปวิ่งลูดได้นะคะบนล่างนะคะพี่น้องจ้ะก็จะประมาณนี้เนาะจะประมาณนี้นะคะสำหรับลาวกาชาดนะคะ ส่วนลาวพัฒนานะส่วนลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคีก็อันนี้นะคะ อันนี้คือลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีนี้เด็ดมากเลยเด้พี่น้องเด็ดมากเพราะว่ายังไม่เคยหลุดนะคะลาวสามัคคีในส่วนของลาวสามัคคีนะคะปังต่อเนื่องกันมาแล้วนะคะยังไม่เคยหลุดเลยสักงวดนะคะพี่น้องจ๋านะคะ ชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะปังๆมันๆโชคดีมีเงินใส่กันทุกท่านเด้อพี่น้องจ๋านะคะโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านนะคะมันๆกันทุกท่านเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวฝนในเด้อนะคะจะได้เป็นกำลังใจนำคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะพี่น้องนะสูตรทุกสูตรนะคะมาจากการคำนวณนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขมาจากการคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะทุกตัวเลขมาจากการคำนวณเด้อพี่น้องจ๋านะคะ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆมันๆกันทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ โชคดีมีขึ้นใส่จ้าพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า